ครับ สวัสดีมีเงินล้านกับผมผู้หมวดอู๋รู้ทางรวย ช่วยเตือนภัย ระวัง มิจฉาชีพมาทาง TikTok แล้วบอกให้แอดไลน์ มันเป็นยังไงผู้หมวดอ้าวเดี๋ยวผมให้ดู เจอมาแล้วไปยังไงเดี๋ยวให้ดูนะครับพี่น้องเสร็จปั๊บไปที่ มิจฉาชีพมาทาง TikTok แล้วบอกให้พี่ๆแอดไลน์ เขาใช้ pattern อย่างนี้พี่น้องครับดูให้ดีนะครับผมค้างหน้าจอไว้ ค้างหน้าจอพี่จะดู เขาใช้โปรไฟล์ใครก็ไม่รู้ นะพอเรากดเข้าไปที่อยู่ก็ไม่รู้อะไรต่างๆก็ไม่รู้หรือจะอาจจะเป็นที่อยู่ปลอมก็ได้เขามาหลอก หลอกยังไงผู้หมวด เมื่อวานวินมอไซค์ ในพื้นที่ทุ่งสองห้องมาแจ้งความนี่แหละครับเอามาให้ผมดู เขาไปเล่น TikTok พอเขาเล่นเสร็จปั๊บก็เห็นบอกว่าคนอายุ22ปี ขึ้นไปเสร็จปั๊บอยากมีรายได้วันละ 3,000 บาทต่อวัน ขับวินวันหนึ่งมันไม่ได้ถึง 3,000 น้องเขาก็อยากจะได้เนาะ ปั๊บเรียบร้อยเลยครับ ตังหายเลยครับตังน้องเขามีหาย เพราะนั้นมิจฉาชีพนะครับ พี่ๆน้องๆที่เล่น TikTok ที่เข้าไปดูอย่างนี้ ถ้าเจอหนึ่งกดไปดูเขาเรียกว่าไปดูโปรไฟล์ดูแล้ว มันไม่ใช่พรรคพวกเพื่อนฝูงที่เรารู้จักอย่าไปกดรับนะครับ เพราะพวกนี้ มิจฉาชีพ นะครับก็มันอยู่ในไหนครับนี่แหละครับ ก็อยู่ใน18กลโกง พี่ๆน้องๆเดี๋ยวผม พิมพ์ไว้ให้เว็บไซต์ที่พี่น้องก็เรียกว่าแจ้งความออนไลน์ไว้ให้ หลังจากที่ผมเสร็จรายการนี้ เนาะเพราะนั้นพี่ๆน้องๆก็เป็นการเตือนกัน การจะเข้าไปดู บวกพรรคพวกเพื่อนฝูงอยากจะทำงานพิเศษ พี่น้องต้องดูให้ดีนะครับ เขามีอย่างนี้ไหม เขามีโลโก้อย่างนี้ไหม ถ้ามีอย่างนี้โอเคนั่นก็คือพี่น้องเขาเรียกว่าสิ่งนี้คือที่เขาทำเนี่ย ถูกกฎหมาย ถูกกฎหมายทำง่ายได้ไวได้เยอะอย่างนี้ดีกว่าแต่อย่างเนี้ย พี่น้องโดนหลอก เพราะนั้น หลายๆท่านที่เข้ามา จงโชคดีมีเงินล้านจะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้าน ให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋า ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>